อืม
ที่ชาร์จแบตยังไงอ่ะ
ข้าวยำแหนมไหมคะ
ร้อนๆครับไม้ละ5 บาทครับ
เออ นี่เขาซื้อจากฝั่งนี้เหรอ ใช่ไหม
ผลไม้ไหมจ้า
ไม่ที่เขาซื้อมา
50ลูกค้าเกาหลี50จ้าหวานๆเลยจ้า
เราเดินซื้อไปกินนู่นเลย
เขาย้ายไปกรุงเทพแล้วก่อนเที่ยวกันประจำเที่ยวบ้าน กุ้งแห้งบ้านไหมจ้าไก่ทอดเกลือก็มีจ้า
นี่ก็ปลา ห่อหมกปลาอินทรีไหมคะ
ตอนเย็นคนน่าจะเยอะนะ เพราะมีไฟในตอนเย็น มืดๆเดินอีกทีหนึ่งพอดีเลย
มันมีแต่เป็นแบบเป็นกล่องอะ
เป็นกล่อง
5 บาทกันเลยค่ะ ทอดกันไหมจ๊ะ
เราวิวแชร์ไหมพ่อ ถือไป
เอ้าวันนี้ก็ลงมาได้นะ <laughs> เออ เลาะตลาด บรรยากาศดีเลยตอนเย็น วันนี้เขาก็มานั่งกินข้างๆนี่ใช่ไหมล่ะ
แล้วก็มีนะครับลงใหม่ๆก็ได้นะจ๊ะ
ยำห้าไข่ไหมจ๊ะ ยำห้าไข่จ้า
เออ
มะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดค่ะแตงโมปั่นก็มีนะคะ
ก็10 บาท10 บาทเลย
โอ้แดดร้อนเลยเนาะ
พร้อมขายจ้าพร้อมทานจ้า
อืม
10 บาท10 บาท
เออ
อ๋อมันไม่พอมาเอาอีกนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาร้าน
ไม่เป็นไรไม่ต้องเดินไปไกล
ไปข้างหน้าเลยนู่นนะ <coughs> อืม บรรยากาศดีนะ ลมเย็นด้วย บรรยากาศดี มุมไหน
นี่แหละดีที่สุด
เออ เหรอเอาโต๊ะนี้เหรอ
ตรงนี้ก็ตั้งได้
อืม บรรยากาศดี โอ้ลมเย็นดีว่ะ เดี๋ยวกลางคืนติดไฟสวย คนกำลังทยอยกันมานั่งเต็มทุกวันนะ ใช่ไหม
ไม่ มันมีแค่วันอาทิตย์นะ
อ้าวเหรอ
ตลาดนี้มีแค่วันอาทิตย์
อ๋อแค่วันอาทิตย์ เฮ้ยตัวใหญ่จัง
ลงน้ำมาแล้ว
เออ เดี๋ยวนะขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม ลอย ลอยดิ้งดิ้งในปาตี มีของขายใต้สะพานแล้วก็เอาไปกินตรงนู้นเลย
สิงคโปร์ด้วยนะครับวันนี้
น่ากินเลย
อันนี้
นี่ก็ใช่ไหม
ไม่รู้
ไปขึ้นไปฝั่งนี้
เชื่องมากเลยเนาะ
โอ้กลางคืนจะเป็นเอาวันอาทิตย์มันมีดนตรีไหม ไม่ถ้าวันอาทิตย์ทุกวันมีดนตรีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็ห้องน้ำ
ใช่ไหมใช่อันนี้ห้องน้ำฝั่งนี้สบาย
ไม่งั้นนายก็เดินเล่น
Two, check, check, 1, 2, hey.
ปกติวัน
2, 2, check, 1, 1, 2, hey.
ไข่ไหมลูก
Two.
เอาอันนี้สอง
ชิ้นใหญ่ชิ้นละ15 บาท
นี่น่ามีที่จอด3 ทุ่มพอดี
4 ทุ่มเที่ยงคืน
3-4 ทุ่มไม่น่าจะได้ โอ้มีสองแถวนะฝั่ง
ไปทุกคนได้นะครับพี่ย่างกะหรี่ไหมครับร้อนๆเลยครับ
อยากกินอันนี้
เอาดิ
เออ
ไปทุกคนได้นะครับ
เอออันนี้ เอาเลือกเอาลูก อันเอาเท่าไหร่ครับ
หมูล้วน20จัมโบ้30ครับ
อันนี้
หมูล้วนอันละ20
ครับผม
เอาเท่าไหร่
สาม
สามอัน
เออ
เดียว
นี่ไง ส่วนเป็นยำดีคะยำชุดใหญ่เอายำชุดเล็กชุดใหญ่ดีพี่ ชุดใหญ่150 บาทยำฟรีค่ะ ชุดเล็ก60 บาท ยำ60 บาทเนาะ ใส่ถ้วยใส่ถุงนี้ค่ะพี่
60เนาะ
นี่นะคะหอยจะเยอะขนาดนี้นะคะพี่ กระเทียมหอมเจียวตัดโรยไปเลยเนาะ
คนเยอะนะ แคะไหม
ก่อนได้นะคะลูกค้าถุง50 บาทจ้า
เอาไหม
ยำปูมาไหมคะผัดปูมาก็50ลูกค้า
ปูกะหรี่
อืม
อันนี้จ้ะ
นะคะ
ขอถ้วยด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ย
อันนี้เป็นย
ยำก็50ค่ะลูกค้า ราคาเดียวกันเลยค่ะ
ำกุ้งเต้น
กินกุ้งเต้นแซ่บสแกนครับ
สแกนได้ค่ะลูกค้าสักครู่นะคะ
เอาในชุดหนึ่งค่ะ
40 บาท
แล้วข้าวหรือจะเอามาม่า
ยำมาม่าดีกว่ามั้ง ข้าวไว้อื่นแล้ว สแกนนะ40 บาท นก อันนี้ซื้อไปแล้ว มาม่าสองกล่องพอนะ
รสไหนดีครับ
อร่อยไหม
ผัดขี้เมากับต้มยำไหมคะ
เออ
เอาผัดขี้เมากล่องหนึ่งต้มยำกล่อง
ครับผม
50 บาทสแกนเลยนะ
สแกนได้เลยครับ
เขามีเฉพาะวันอาทิตย์เหรอครับตลาด
ใช่ครับวันอาทิตย์หมดเลย
มีดนตรีด้วยใช่ไหม
มันดนตรีที่มาวันนี้มี ปกติแล้วทุกอาทิตย์จะไม่มีนี่เขามาจัดวันลอยกระทง
ลอยกระทงพอดีปกติก็มีตลาดแบบนี้อยู่
ก็มาเตรียม
แล้วข้างล่างนี้เขาเปิดให้เข้าทุกวันไหมที่นั่ง
ที่เป็นสะพาน
ใช่ ลงไปได้แต่ว่าวันปกติจะไม่มีของขายไง แต่วันอาทิตย์เนี่ยก็จะ
ไม่มีของขาย
ใช่วันปกติจะไม่มี
ขอตะเกียบเพิ่มอันหนึ่ง
ได้ครับผม ขอบคุณนะครับผม
ครับ โอ้เผ็ดเหมือนกันนะนั่น แล้วไปเดินตั้งแต่ทางเข้าไหมล่ะทางเข้าน่าจะ work ทางเข้าน่าจะ work นี่ เปิดไฟแล้วนะเลาะไปดู เอาไปฝากให้นิวไหม
ถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับ
โอ้ ฮะสวยเลยอุโมงค์เห็นไหมนะ เขาจัดงานลอยกระทงพอดีไง เราเคยมารอบหนึ่งนะแต่เรามันไม่เคยมารอบหนึ่งเลยนะสมัยนั้นนะ เคยมาหาตลาดนินจาไง ตลาดอุโมงค์ พากันหลงมาแล้วพากันมาหารอบแรก พากันหลงมารอบนั้น ไปหาตลาดนินจาเขาย้ายมานี่กันเนี่ย มาบางทรายนี่เนี่ย
นั่งเบิ้ง
ดู ไฟ
ร้านกาแฟแค่นี้ก็ได้แล้ว
ทางเข้ากัน เปิดไฟแล้ว จัดไป
เดี๋ยวไปรวมกับของเตอร์ก็ได้อีก10 รออีก10 บาท
ของกินสุดซอยเลยของกิน
ไม่ต้องมี
เพราะวันนั้นเรามาเนี่ย เน่าไหม
เน่าสีมันไม่ได้เขียวสีมันแบบดำ
อาจจะกินออกมากินวันเดียว
ถ้าแล้วนายซื้ออะโวคาโดนายต้องซื้อตอน
300เลยจ้า แกะใหม่ๆเลยจ้า แบบตัว
วันนี้ซื้อมากอาจจะกินแล้วกินไม่ทันเลย
ซื้อตอนที่มันยังไม่สุกแล้วให้มันมาสุก
หอยปูหอยงมไหมคะดูก่อนได้ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้มันเน่าง่าย
คนเดิน ปิดไฟสวยดูไก่
ยอดเลยไก่ยอดกระถิ่นด้วยอ่ะ
มันฟังราคามันแรงนิดนึงค่ะ
เออเอาตรงนี้ลงได้เลย
ลงไปดูไหมล่ะ
ลื่นไหมล่ะ <laughs> กลัวมันลื่นเลย
ระวังนะคะ
มันจะลื่นไง
ไอ้ตั้นไม่ไปลูกน้ำมันเพิ่งแห้งนั่นพอแล้ว
น้ำเพิ่งแห้ง อ๋อป่าชายเลน
น่าจะเดินได้สุดแค่นี้เลยมั้ง
คุณเนี่ยไปถึงตรงนี้ มันไปถึงไม้ไผ่
คนลงมาเดินตรงนี้
นั่นนี่มันไปไหนอ่ะ
ติดไฟแล้วสวยเลยไหม ติดไฟแล้วสวยเลยบรรยากาศฟินเลย แต่ข้างบนเขาก็รถจอดไว้ทุกคืนมัน ไม่ค่อยได้มาอย่างนี้กัน กลัวมันเหนียวแบบวันนั้นน่ะ วันนั้นมาเหนียวเลยย่างเสร็จเนี่ย ปลาหมึก
มีนี่นะกุ้งแพ10 บาท
กินไหม
กินไหม
เอาไปลง
บ้ามาหนูจุ้ง
ร้อนเลยนะคะพี่ ขึ้นเลยจ้าขึ้นเลยจ้า ใหญ่ไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยพี่ไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยจ้า
20นะ
รอบมุมในค่ะพี่ดูก่อนจ้า มาค่ะ
นะครับนางสาวอรวรรณ
มาแล้วนี่20 บาทเหนือที่แพง
คนบานเลย
แม่ดูก่อนได้นะคะ
คนเยอะ
ร้อนเลยจ้า
นี่ไง
อะไรล่องเรือ
อ๋อ ตกปลาด้วยเนี่ย
ก็
ต้องเรือตกปลาด้วย บรรยากาศดีเลย เออ ดีนะคนมานั่งชิวๆตอนเย็นนะ วันธรรมดาน่าจะมี แต่มีของขายซื้อมา
ธรรมดานั่งได้แต่ว่า
เออ เราก็ซื้อมาเอง
แต่ไม่รู้เขาเปิดไฟด้วยนะวันธรรมดา
เอาตะเกียงมาด้วย <laughs> พกตะเกียงมา
ไฟเราก็มี
กินคนเดียวเต็มเลย บรรยากาศดี
เห็นพระจันทร์เลย
โอ้ยังอีก สักทุ่ม บรรยากาศดี แต่ว่าสะอาดดีนะ
น้ำลดละ
แจ๋วเลยบรรยากาศ มานั่งชิวๆ นิดเดียวเอง
ห้องน้ำก็ตรงบันไดที่เราเห็น
นิดเดียว บรรยากาศดี
อืม
ของกิน ผัดมาม่า อันนี้กุ้งฝอย กุ้งฝอยทอด ไส้กรอกอีสานนะ50 บาท
เยอะนะ
ได้เยอะนะปูผมก็ได้50 บาทได้เยอะ หมดที่จะเต้นแล้วไม่เต้นแล้วตายแล้วเนี่ย
หมดแรงแล้ว
หมดแล้ว นุกชิมดิ อ่ะนี่อันนึง
มาชิตะ
ไม่อร่อยก็ต้องไปหาหมอแล้ว ไส้กรอกอีสานอร่อยอยู่
อ่ะงั้นนายกินให้ดู จะกินอะไรก่อน
ไส้กรอกอีสาน
ผักด้วย พริกด้วย
พริกหวานพริกหวาน โอ้ โอ้เผ็ดอยู่
อันนั้นแหละ
น่าเป็นขิง ไม่ได้ขิงดองขิง
ขิงสดเหรอ โอ้โหไม่ดองให้เลย
น่าจะขิงดองพอดี
อะไรต่อดี กุ้งแพ
กุ้งแพ นี่ แต่10 บาทถูกนะ ถูก
นี่มาม่ากล่องละเท่าไหร่
25 บาท อันนี้ผัดขี้เมาไหมเนี่ย
น่าจะใช่มั้ง
มันไม่ได้กินเลยวะ <laughs> ดมก่อนนะ ผัดอะไรกันเนี่ย อะไรอยู่ไม่ใช่ผัดขี้เมา
ขี้เมา
อันนี้ล่ะแม่กินอะไร
ข้าวหมูพวง
ว้า
ไหน เท่าไหร่50 บาท
50 บาทแถมพริกด้วย
พริกเม็ดเนื้อ
อันนี้เผ็ดมากบอกว่ารสจัดแถบท้องเลย
แต่ก็อร่อยนะ
ให้เยอะ
ได้เยอะอยู่
แต่มันเผ็ด
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
อันนี้
อร่อยอยู่ นี่แคะเลย
มีแมลงทอดด้วย
ดูรถข้างบน ใช่ไหม กลางคืนน่าจะ work อ่ะ เขามาจอดรอนะแต่บรรยากาศ ดี
ตลาดนี้มีวันไหนบ้าง
วันอาทิตย์วันนี้มีวันอาทิตย์ วันธรรมดาจะไม่มีของขาย
ตลาดเริ่มเปิดตอนกี่โมง
บ่าย 3 โมงครับ ตลาดเริ่มบ่าย 3 โมง แต่ตอนปิดเราไม่รู้แต่ที่จอดรถ 3 ทุ่มอบต.บางทราย อร่อยอยู่ เนี่ย ตัวนุกแคะได้เลย